ดองอีปูเหรอ
ใช่ เอาปูกินนานๆนะจ๊ะ ปูไปกินดูดิ
ปูมาจากไส
ไปเก็บมาเมื่อคืน ทุ่งนา ไงพี่ดอง พี่ชอบกินปู กินปูดอง
ปูน้อยแม่จ่งไว้
กินส้มตำ
ตำเหรอ
จะตำสมะขามไหมล่ะ
เอาไว้ตำใส่มะขามไหมไม่รู้
มะขามไม่มีอีก
โอ้ปูนาค่ะเกปูกำลัง ปูน้อยนะคะกำลังอ่อนๆงามๆโอ้แซ่บๆเลยนี่
กินส้มตำ กินส้มตำดีกว่า
อันนี้เขาก็ล้างมาหลายน้ำแล้วนะคะ โอ้
เดี๋ยวไป
โอ้โอ้
ไม่ต้องไม่ต้องกินดิบเนาะ
ฮะ
เอาไว้ก่อนปูเล็กก็มีนะ
ปูน้อยบ่
ปูเล็กก็กินส้มตำไหมส้มตำหน่อยไหม
เดี๋ยวแต่เจ้าเนาะ
เจ๊
เออ ทำไมเราต้องพูดไทยกันด้วย
เออตีน้ำมันว่าเลยแหละ แม่ว่าผ้าเบาไทย
<laughs> มากรุงเทพบุกกับบอกไทยพอ
อืม ตีน้ำมันว่าเนี่ยแต่ว่าไทย ได้กินส้มตำนะจ๊ะ
เอาเอาลงมาใส่ให้หมดสิ
ไว้เจ๊กินส้มตำ
เอาแล้วจะปิ้งด้วยเหรอ
ไม่ปิ้งกินดิบ
ตัวตายก็ไม่ต้องลงนะ
เออเออ
ตัวตายไม่ต้องลงนะจ๊ะโอ้
เออ ตายแล้ว
อันนี้ปูใหญ่
ปูนาคาเก
อันนี้ปูใหญ่นะจ๊ะ
กินส้มตำนะ
โอ้โอ้โอ้
น้ำใส่อะไรใช่ไหมทีนี้
ใช่
น้ำดองนะครับ เราต้มมาสามวันแล้วน้ำดอง
มาเอาน้ำใส่ก่อน ทุกคน
อีอามา
มันน่าอร่อยมากเอานั้นเอาไว้ตั้งนั่นเลยเหรอเยอะไปไหม
เออกินได้หมดเอาออกอีก
โอ้เอาตัวแก่ๆมาดอง
นี่ไอ้แก่เนี่ย
เอาไว้ตัวอ่อนๆนะ
นี่ก็อ่อนอยู่นะ
ปูหินก็มีเหรอ
เดี๋ยวก็มีแล้วทานตัวเหลือวัน
ขาโลนเบิดแล้วพี่น้องปูก็ได้
เอ๊ะ โอ้ยตัวเล็ก
โอ้
เดี๋ยวกินส้มตำ
ตัวตัวที่มันสลบเอาไปทำอะไรกิน
แล้วก็ ดองเลย
นั่นไงตัวดำๆนะ
ดองเลย
เอาไปเลยตัวขาวๆไหม ตัวที่มันสลบก็เอาไปจี่ไฟ
เมื่อกี้กินแต่ส้มตำแบบดิบเลย
เออ เอามา
พอแล้ว
พอแล้วนะ เอาเทน้ำลงไป สาม
น้ำเย็นยัง
เย็นแล้ว น้ำดองที่เราเคี่ยวไว้นะ
จะพอไหมนี่โอ้ย
พอเทลงไปเลย
ไป
เหลือเฟือ
ที่เป๊ะเลยใช่ไหม
เป๊ะปันตวง เดี๋ยวมันก็สลบลงไป
ว้าว
ว้าว
พร้อมกินเลยทีเนี้ย
ปิด ปิดฝา
ฝาฝามา
ฝาอยู่ในบ้าน เท่านี้แหละทุกคน เย้